สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประดับสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกแล้วค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเดฟกระเป๋านะคะ ตอนนี้เขากำลังออกดอกสีชมพูแดงๆนะคะ สวยเลยค่ะ เดฟกระเป๋าเป็นไม้เถาเล็กๆนะคะ ชอบแสงรำไรแต่เขาจะไม่ชอบแฉะนะคะ ช่วงหน้าฝนต้องคอยระวังไม่ให้น้ำแฉะจนเกินไปจะทำให้รากเขาเน่าได้ค่ะ ดอกของเขาก็จะออกมาเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ดอกเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีฝักด้วยนะคะ ที่เห็นเขียวๆเล็กๆนั่นก็คือฝักของเขา การขยายพันธุ์ก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ โดยการเพาะเมล็ดและการตัดกิ่งไปเพาะชำ ถ้าด้วยเมล็ดก็จะช้าหน่อยค่ะ แต่ถ้าตัดกิ่งตัดข้อไปขยายพันธุ์ก็จะเร็ว วันนี้จะมาตัดข้อของเขาไปขยายพันธุ์นะคะ วัสดุที่ใช้ปลูกก็จะเป็นกาบมะพร้าวล้วนค่ะ วัสดุที่ใช้แขวนก็จะเป็นเชือกนะคะ จะซื้อเชือกมาเป็นม้วนๆแล้วก็มาตัดเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้ตัดไว้เป็นท่อนๆนะคะ เขาจะมีรากทุกข้อเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะวางเขาไว้ในที่ร่มนะคะ รดน้ำเขาทุกวันค่ะ ช่วงปักชำใหม่ๆ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ